คนวันนี้อาจารย์เปิ้ลมา
สายตาเป็นสายตาผู้
พาพวกเรามาสักการะคุณย่าโมนะคะมาไหว้ขอพร
โตขึ้นนี่ ก็มีไม่ธรรมดา
คุณย่าโมกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเทศกาลตรุษจีนนะคะ แต่ที่ลานคุณย่าโมก็มีการ
เป็นใหญ่อย่าลืมหลวงพ่อนะ แต่หลวงพ่อชื่อหลวงพ่อธรรมทัศน์
จัดงานนะคะ
ของคนไม่ใช่ใหญ่ของหลวงพ่อจะอยู่หรือเปล่า
จัดงาน ให้กับ ชาวโคราชนะคะ ได้มาเดิน
ปี ห้าสิบลงเลย
เล่นนะคะ แล้วก็ได้มาไหว้คุณย่าโมด้วยนะคะนี่ก็คือบรรยากาศ
อีกสองปีก็จะสี่สิบเลย เออแต่นานไม่ทรยศแค่นั้นเลย
รอบๆนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ อาจารย์เปิ้ลพามาเยี่ยมเยียนสวยไหมนะคะ โคราชโคราชนะคะของอาจารย์นะคะ
นั่งเมตินั่งเมติสำเร็จโชคดีสมมงคลบารมี
โคราชนะคะนี่ก็เป็น
จงสำเร็จจงสำเร็จโชค
สถานที่จัดงานนะคะสถานที่จัดงานที่ อนุสาวรีย์คุณย่าโมนะคะนะคะ รักของพวกเรานะคะ
เจริญรุ่งเรืองยิ่งนัก
นี่นะคะคุณย่าโมนะคะ
รวย
ทุกคนนะคะ ก็
เปิดกระเป๋า
ใครอยากจะขอพรนะคะคุณย่าโมนะคะ
ไม่เป็นไร
ขอให้เรามี
อาจารย์ให้นั่งแก้ว
สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
เขาเรียกสาริกาคู่
ขอพรได้เลยนะคะ ทุกคนขอพรได้เลยนะคะ
อะไรนะ
แล้วเราก็จะได้ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราด้วยแล้วก็ให้ครอบครัวด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อย่างดีเลยนะคะสำหรับ
สำเร็จโชคดีนะเมติ
คนไข้ที่เคารพรักคุณย่าโมของอาจารย์นะคะก็นี่นะคะอาจารย์ให้ดูใกล้ๆนะคะ
โชคดี รุ่งเรือง
เผื่อเราอยากจะ
ร่ำรวย
ไหว้ขอพรคุณย่านะคะเดี๋ยวนะคะ
พอแล้ว
นี่ขอโทษนะคะ สวยไหมนี่แต่อยู่จุดนี้นะคะ จุดนี้นะคะ นะคะ จุดนี้นะคะ เป็นจุดที่สายตาคุณย่าชำเลืองมาทางมาทางมุมนี้พอดีเลยนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้รับ
เหมือนเหมือนถ้าเรา
ได้ลูกปัดสีแดงนะเข้ามาเลยนะ
มองก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่
อาจารย์มือจาหน้าพระอาจารย์
คุณย่าโมจะมองปลายหางตาของท่านมาจุดตรงนี้แหละค่ะนะคะที่
นะเมตตาลงนะเมตตาเสริมมงคลเสริมบารมีให้ทุกท่านที่เดินทางมา
ที่ เราจะถ้าเรา จะเหมือนคุณย่าโมมองมาที่อาจารย์เปิ้ลหรือว่ามองมาที่พวกเรานะคะเนาะอาค่ะใครอยากจะขอพรคุณย่าโมได้เลยนะคะบรรยากาศสวยงามมากกับขอพรได้เลยค่ะ
เปิดกระเป๋าได้เลย นะเมตินะเมติโชคดีเรียกเงินเรียกทองเรียกข้าวเรียกของอิวิประมาณชาลิติ
ขอให้ เอ่อ แฟนเพจของอาจารย์เปิ้ลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นไปมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ
ขอหน้าผาก เจริญรุ่งเรืองสำเร็จโชคดีสมปรารถนา
และจุดนี้นะคะมองไปที่แววตาของคุณย่าโมนะคะ เหมือนคุณย่าโมมองเราอยู่นะทุกคนนะคะนี่ก็นะคุณย่าโมที่รักของอาจารย์นะคะ
นะเมตตาโมกรุณาภพปาดีทายินดียะยินดูมุมันสตรูภวินาสันโต
นะคะ สวัสดีนะคะคุณภกากรองนะคะ คุณปาปิยองน้ององุ่นนะคะ คุณแม่แม่บอกว่าเคยไปไหว้ย่าโมใช่ไหมคะนี่นะคะ
แนม
ตรงจุดนี้นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ พาคุณยายายมานะคะ
สำเร็จโชคดี
พาคุณยายายมาเนาะ อาจารย์เปิ้ลก็ไม่เคยมา งาน
เปิดกระเป๋า
เทศกาลตรุษจีนที่ที่หน้าลานอนุสาวรีย์เลยนะคะแต่ว่าวันนี้
เกี้ยวเงินเกี้ยวทองเกี้ยวบารมี
เราก็นึกอยากลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำบ้างนะมันจะทำให้ชีวิตเราแบบเออมี เขาเรียกว่ามีความสุขขึ้นมาแล้วก็แบบเออสิ่งใหม่ๆแปลกๆเนาะเข้ามาก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะอ่ะนะคะใครอยากไหว้คุณย่าโมได้เลยนะคะ
ท่านใดที่เดินผ่านมาผ่านไปกราบไหว้ขอพรญาติเสร็จแล้วท่านใดที่
เสียงดังฟังชัดกันไหม
เวลานี้ช่วงนี้เทศกาลอย่างนี้เรียกว่า
ว้าย
ให้มีพลังแห่งความโชคดีให้มีพลังแห่งความสำเร็จ
ไม่หล่น ไม่หล่น ถือไว้ก็ได้นะถือไว้ก็ได้
สีแดงบ่งบอกถึงความปัง
โอเคนะคะนี่นะคะ
เจริญ
นี่นะคะคุณย่าโมมองมาตรงนี้นะคะนี่จึงจุดนี้เลยนะคะนี่
รุ่งเรือง ก้าวหน้า
ปุ๊บนี่นะคะคุณย่าโมจะมองมาตรงนี้นะคะ
สดชื่นแจ่มใส หน้าผาก
นะคะนี่นะคะใครอยาก
สำเร็จโชคดี
ไหว้คุณย่าโมนะคะขอพรได้เลยนะคะอาจารย์ยืนอยู่ให้นะคะอาจารย์ยืนอยู่ให้นะคะ
มือ มือถนัด ที่สุด
นี่นะคะนี่นะคะเห็นไหมคะ
รวย
นี่นะคะ
มือนี้มันจะพารวย
นะคะ
โชคดี
อ่านะคะอนุโมท นะคะนี่ก็ขอพรคุณย่าโมกันเลยนะคะ
ณเมติณเมติสำเร็จโชคดี
นี่นะคะ
อาจารย์มือก็บอกนะณเมติณเมติสำเร็จโชคดี
เดี๋ยวให้ดูสวยมากเลยข้างล่างนะคะ
ใครมาแล้วถ้ายังไม่ได้รับ ลูกปัดขาวด้ายแดงพ่อพระครูบาบุญชุ่มมาได้เลย นะ พระอาจารย์ครูบาธรรมทัตมอบให้แจกให้เป็นมงคลกับทุกท่าน โชคดีมีชัยรุ่งเรืองโชคดี รุ่งเรืองโชคดี
นี่นะคะ นี่นะคะสวยไหมสวยไหมนะคะ
มือมา อ่า
พุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมนะคะ
หายดื้อหายซน
นะคะ
นะ
พุท ธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันตินะคะนี่ก็เป็นคาถาบูชา
รวย อ่า
ท่านท้าวสุรานารีแล้วคุณย่าโมของเรานะคะ
ตัวนี้ผูกแขนยัง อ่าผูกแขนให้ตัวเล็กเลย
นะคะอ่านะคะนี่นะคะนี่อยู่ตรงหน้าเลยนะคะอาจารย์เปิ้ลพา
อ่ะลอง ใครมาครอบครัวเดียวกันก็มาเป็นคณะเลยครอบครัวเดียวกัน
นี่นะคะนี่นะคะ
จะได้ไปพร้อมกันมาพร้อมกัน
นี่นี่นี่ตรงหน้าเลยนะคะนี่ตรงหน้าท่านเลยนะคะ
ขอคุณพ่อ
ตรงยิงข้างหน้าเลยนะคะ
สำเร็จโชคดีรุ่งเรืองร่ำรวยนะเมติ
นี่ได้เห็นชัดๆนะคะเป็นไงบ้างนะคะเป็นไงบ้างดีไหม นะคะ
เจิมแป้งแดง
ดีไหมได้เห็นชัดๆเลยนะคะ
เพื่อนๆเจิมแป้งแดงช่วงเวลา
สาธุเลยนะคะอาจารย์เปิ้ลยัง
ทาเวลาบางวัน
รู้สึกขนลุกไปด้วยเลยนะคะทุกคน
บางวันนี้เจิมขาว
นะคะ รู้สึกขนลุกขนลุกไปด้วยเลยนะคะ
นะเมติสำเร็จโชคดี
นะคะเพราะว่า คุณย่าโมเป็น ที่รักของชาวโคราชนะคะ
มือ ไหนมือที่ถนัดที่สุด
นี่นะคะ
มือพามาเงินมือพามาทองมือพามาข้าวมาของนะมานะชามีติ
นี่ก็
รวย
นะคะ
เบิ่งลม
ให้ดูนะคะ
หน้าผาก
คุณสมจิตนะคะ
โชคดีรุ่งเรืองฉลาด
คุณตุ๊กตุนใช่ไหมคะคุณบางออนนะคะสวัสดี
ก้าวหน้า
ค่ะคุณยายเปาะมานะคะนี่คุณ
สวัสดีค่
ครอบครัวต่อไป
คุณยายคุณยายมาเที่ยวไหนคะคุณยาย
ะ คุณยายมา เที่ยวนะคะกับอาจารย์เปิ้ลนะคะเพื่อให้ประชาชนชาวนครราชสีมานะคะ
ขอเป็นครอบครัวนะจะได้ไปด้วยกันพร้อมกัน อธิษฐานพระอาจารย์อธิษฐานให้พร้อมกัน
ได้ด
ได้ไดู้
เนาะ
แม่หน้าผาก
ดู
เนาะ
เทศกาลตรุษจีนนะคะ
มาใกล้ๆ
โอ้โหเป็นไงคุณยายสวยไหมที่นี่คุณยาย
พี่น้องที่
เวลาอาจารย์ก็
สวยมากเลยนะคะ
ก้มหน้ามาใกล้ๆ
สวยมากเลยนะ
จาก
พระอาจารย์ได้เลย
คะ
พี่น้องทุกคนนะคะ
อืม
นะเมติสำเร็จโชค
ที่เป็นแฟนเพจอาจารย์เปิ้ลนะคะ
ค่ะได้เห็น
ดีสมปรารถนา
วันนี้ได้เห็นคุณย่าโมด้วยกันนะ
คุณย่าโมด้วยกัน ได
ไหนมือไหนที่ถนัด
คะ สวัส
้ค่ะ
ที่สุดมือ
ดีค่
สวัสดี
ถนัด
ะ
ค่ะคุณยายยายไปไหนยายไปทางนู้นเนี่ย
มือที่ถนัด มือพารวยมือพามารวยมือพามาเงินมือพามาร
จะโทษ ได้ได้แม่อยู่แถวนี้นะลูกนะโอเคนะ
มือมามือมานะมาโม
เดี๋ยวเขาจะแสดงมังกรทองด้วยนะคะมังกรทองนะคะ
สังโฆวะชัยยะชัยโยยะโมประทานพร
ไม่เคยได้เห็นบุญบารมีครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
สำเร็จสำเร็จ
นะคะอ๋อนะคะดังนั้นจะได้จัดพ้นให้ดูนะคะนี่นะคะยืนตรงนี้นะคะ
มาแล้วคุณแม่
อ่านะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ
แม่ยังเพิ่งกลับนะ ไปร้านที่ลูกไม้ยัง
นะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะจำคำนี้ไว้นะคะแล้วเราก็พูดคำนี้บ่อยๆค่ะ
เราจะหนีกันไปแล้วนะทีม ทีมสทของเรานี่เหนื่อยกันเลยทีเดียว
ชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะแล้วเราก็จะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเดี๋ยวพาไปดู
นะ ทีมแม่บ้าน
เดี๋ยวพาไป
ทานข้าว
ดูตรงนี้นะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณหินเหล็ก รับไปเลยค่ะนะคะ
นะเมติโชคดีรุ่งเรือง
รับไปเลยนะ นี่สวยไหมนะคะนี่สวยไหมมุม นี้สวยเนาะ
สำเร็จโชคดีรุ่งเรืองร่ำรวย
นะคะ สวัสดีค่ะสาวน้อย นะคะตอนที่มาจีบกันนะคะเมื่อประมาณสัก
โชคดี รุ่งเรืองนะเมติ
สามสิบปีแล้วนะคะ
โชคดี
ตอนนั้นอายุยี่สิบสามก็สามสิบสองปีแล้วนะนะคะเขามาจีบอาจารย์เปิ้ลก็เดินผ่านประตูชุมพลนี่แหละค่ะนี่มีความหลังมีความหลังนะคะนี่นะคะ
รุ่งเรือง
ก็เป็นประตูที่เขาบอกว่าถ้าใคร ได้มาเดินผ่านที่นี่แล้วเนี่ยนะคะ ก็ <coughs> จะได้มาเป็นลูกหลานย่าโมนะคะ สามีอาจารย์เปิ้ลก็อยากกันนั้นเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์สวยมากไม่ใช่นะคะ ตอนเป็นสาวนะคะเขาก็เอ่อเดินผ่านที่นี่บ่อยมากนะคะ แล้วอาจารย์ก็เรียนเนาะ อาจารย์ก็เรียนนะนักเรียนก็เรียนมหาลัยแล้วนะคะราชภัฏเขาก็มาเดินลอดที่นี่แหละค่ะประจำเลยนะคะ นะคะตรงนี้นะคะใครมีโอกาสมาโคราชนะคะก็มาเดินลอดประตูชุมพลนะคะเราจะได้กลับมาโคราชอีกนะคะเนาะเนาะวันนี้อาจารย์สวยมากขอบพระคุณนะคะคุณสมจิตค่ะเฮงเฮงรวยรวยค่ะนะคะ นะคะนี่นะคะ นี่นะคะนี่นะคะประตูชุมพลนะคะเป็น เอ่อประตูที่ ใครเดินใครเดินผ่านลอดผ่านประตูนี้แล้วเนี่ย จะได้กลับมาอีกนะคะ จะได้กลับมาอีกเดี๋ยวพาเดินเดี๋ยวพาเดิน พาเดินนะคะนี่ ค่ะเราเป็นหลานย่าโมนะคะยายยายไป ไปไหนแล้วยายยายไปดูเขาขี่มังกรทองอุ้ยตายแล้วลูก คุณยายไปดูเขาขี่มังกรทองนะคะนี่นะคะอาจารย์พาเดินลอดละนะคะ นะคะนี่ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ แม่น้องนุชคิดถึงไหมคิดถึงโคราชไหมลูก สวยนะคะโหในชีวิตจันเปิ้ลไม่เคยเลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาเที่ยว มังกรเอ้ยเขาเชิดสิงเชิดมังกรใช่ไหม นะมังกรนะคะ นะคะ นะคะ
โรงทางแม่พญาสิงโตสักนิดหนึ่งนะครับ
อ่านะคะนี่นะคะเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ชาวโคราชนะคะแล้วก็อำเภอใกล้เคียงเป็นที่เคารพสักการะนะคะ คุณย่านะคะนี่อันนี้เป็นข้างหลัง ข้างหลังคุณย่านะคะนี่ข้างหลังคุณย่านะคะ คุณย่านะคะคิดถึงเลยเดือนมีนาเดือนมีนาสงสัยจะได้ไปญี่ปุ่นนะคะน่าจะเป็นช่วงจังหวะได้ไปญี่ปุ่นเสียดายมากเลยนะคะ ลงชื่อไว้ลำแล้วไม่รู้จะได้ลำกับเขาหรือเปล่านะคะ น่าจะตรงกับวันที่ไปญี่ปุ่นนะคะนี้นะคะนี่ก็ นะคะคุณย่าโม นี่นะคะ มาดูเขาขี่มังกรกันนะคะพวกคุณยายำ นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่นี้นะคะ บรรยากาศรอบๆนี้พวกเราขอพรไปได้เลยนะคะ ขอพรไปกับอาจารย์ได้เลยนะ เดี๋ยวให้ดู
เรานะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทางเทศบาลนครนครราชสีมานะครับที่ได้จัดหาการแสดงสวยงามแบบนี้นะครับมาให้ชาวโคราชได้รับชมกันทุกคนนะครับ
นะคะ
แล้วนะครับทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
ขอโทษนะคะ
สวยงามอย่างแน่นอนนะครับทุกท่านติดตามรับชมนะครับห้ามขาดสายเลยนะครับ
นี่นะคะ เออก็เห็นชาวโคราชคึกคักใส่ชุดสีแดงกันนะคะ นะคะเทศกาลไหนๆเราก็เอาด้วยนะคะ เทศกาลไหนมีความสุขเราเอาด้วยนะคะ เราร่วมด้วยนะคะแล้วเราก็ที่
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสุวัฒน์ลิปต่พัลลภนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่ดีที่สุดก็คือเราได้มา เอ อ อยู่กับคุณย่าโมของเรานี่แหละค่ะนะคะไม่ว่าเทศกาลที่ไหน
ที่วันนี้นะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานตรุษจีนโคราชนะครับ
เราก็จะมา มารวมกันที่นี่เนาะ นะคะ นะ โอเคไหมนะคะทุกคนนะคะขอพรคุณย่าโมได้นะอาจารย์เปิ้ลเดินวนๆให้ค่ะ
ให้เราตั้งนะตั้งอยู่กับ
นะคะ
ในเมืองพระจันทร์
อาจารย์เปิ้ลเดินวนๆท่านให้นะคะ
นะเมตินะเมติโชคดีสำเร็จรุ่งเรือง
วันนี้สวยมากขอบคุณนะคะคุณยายนางนะคะ บางทีเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าเวลามีความทุกข์นะอาจารย์ว่า
นะโมตาภะกรุณาพุทธานีพลัง มือพาพ้น
เครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราอย่างหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่เราเคารพรักนะคะ
จับนั่นจับนี่ให้เป็นมงคลของ
เนาะหนึ่งก็คือกำลังใจของตัวเองแหละใช่นะคะสองก็คือสิ่งที่เราเคารพรักแล้วก็ศรัทธานะคะ สิ่งนั้นก็คือจะเป็นอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วถ้าเราคิดแล้วถึงแล้วเรามีความสุขนะก็ได้หมดนะคะทุกคน
นะเมตินะเมตินะเมติสำเร็จสมปรารถนา
อย่างอาจารย์เปิ้ลนี่ก็พวกเราทุกคนก็
รุ่ง
นะคะก็คิดถึงแบบต่างเหล่านี้แหละน่าจะทำให้เรามีความสุขใจแล้วก็
ท่านใดที่เดินทางมานะสู่ลานพิธีอันเป็นมงคลก็
มีกำลังใจเนาะ นั่นเกดว่าอาจารย์สวยมากขอให้อาจารย์เฮงๆรวยๆขอบคุณมากนะคะนะ
มารับด้ายแดง พ่อพระครูบาบุญชุ่มมารับเจิมแป้งแดงประดุจดังได้รับพรจากเทพเจ้าไทยสิงเอียะ
นี่นะคะ นี่นะ เดี๋ยวอาจารย์ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อ่านี่นะคะ
เทพเจ้าแห่งความโชคดีศักดิ์สิทธิ์มีพลังฤทธิ์อำนวยอวยพรอำนวยอวยชัย
อ่ะ พวกเรานะคะเผื่อใครอยากจะไหว้คุณย่าโมนะคะยืนให้ตรงนี้แล้วนะคะเป็นเป็นเป็นช่วงที่
นะที่มีค้าขายชนะสร้างผ่าน
ค คุณย่าโมท่าน
สำเร็จรุ่งเรืองโชคดีแบมือมา
มองมาแล้วแบบสายตาท่านมองมาที่ตรงนี้ค่ะ จุดเนี้ยนะคะ เป็นจุดที่
มือค้าขายใช่ไหมเนี่ย
เป็นจุดที่
มือพามาเงินมือพามาทอง
สายตาคุณย่ามองมาที่นะคะ
มือพามาเข้ามาของเอหิมามานะชาลิติเอหิสังขารนะ
เผื่อใครอยากจะขอพรคุณย่า
ด้วย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ
โชคดี
ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มั่งคั่งร่ำรวย
แต่แม่
ไปนะคะเนาะนี่เนี่ยพระสิริ
สำเร็จ โชคดี
สวยไหมนางนุชสวยไหมสวยไหมนางนุชอ่ะหนูขอพรหนูขอพรอ่ะอ่ะ
ไม่เป็นไรดอกสทก็ใจดี สทเทศบาลนครราชสีมาก็ใจดี
เดี๋ยวอาจารย์หยุดให้อ่ะ อ่ะขอพรขอพรค่ะ
อยู่อย่างนี้ เออ ฮะรวยจะได้บวชหรอวะเห็นดูแล้ว เออสงสัยมันจะได้บวชเออตอนน้อยๆดันมีหายอย่างนี้เลย เอาละ นะเมตินะเมติโชคดีสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวย
ขอกราบย่าโมได้ค่ะ อาจารย์หยุดยืนให้เลยนะคะนี่นะคะ
มือที่ถนัดที่สุดมาหนึ่งมือ
หยุดยืนให้เลยนะคะเนี่ย
นะพามาเงินโมพามาทองสังโฆพามาเข้ามาของเอหิมามานะชาลิติมือพารวยโชคดี คุณพ่อมา
สาธุนะคะสาธุ
คุณพ่อทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับเป็นหนึ่งคู่
สาธุนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ล
เกี่ยวกับสาลิกาคู่เนื้อทองทิพย์
นี่นะคะคาคาถาบูชาท้าวสุรนารีนะคะ
พ่อน้ำมัน
พุทธังโหมทางมังโหมสังฆังล้อมนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิด ชื่อเสียงเรียกราคาทองให้แข็งแรงโชคดีสำเร็จสมปราร
อันตรายาวินาศสันตินะโมพุทธายะนะคะนี่ก็เป็น บทสวดบทสวดขอพรคุณย่านะคะนี่ข้างหน้านะคะ
ถนา
นี่ข้างหน้านะคะ แต่ว่าค่ะเรื่องแบบนี้นะคะมันอยู่ที่ใจเนาะใจเรา
มาใช้ทำมือครับมือ
ใจเรารักใจเรา ศรัทธานะคะขอแล้วก็ได้นะคะ ขอก็ได้หนูอยู่เขาใหญ่สักวันจะไปไหว้ท่านนะคะได้เลยค่ะ นะคะ นี่ข้างหน้า
โบราณ
ปุ๊บนะคะ
มี ผู้มาเส
อ่านะคะนี่นะคะ นะคะ
มือพามาเงินมือพามาทองมือพามาเข้ามาของเอหิมามาชาลี โชค
นี่รอบๆนะคะรอบๆเผื่อคนโคราชอยากเห็น <laughs> นะคะเผื่อคนโคราชอยากเห็นนะ
มาแล้วก็
ถึงบ้านใช่ไหม
มีโอกาสได้กราบตั้งแต่ที่นั่ง
นี่นะคะ
นะเมติโชค สำเร็จโชคดี ขอเข้ามาได้เลยครับ แด่พ่อพระครูบาบุญชุ่ม เอวังเมทานัง
โอเคนะนี่ก็เป็นอีก อีกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
และในนี้ขอเวลา ศาสตราจารย์ผู้
นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลก็ ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะ ตามที่สัญญาไว้นะคะ ว่าจะพาพวกเรามา ไหว้คุณย่าโมกันนะคะ นี่ก็อาจารย์เปิ้ลก็ ให้พวกเราได้ชื่นชมนะคะแล้วก็ได้ ขอพรนะคะ คุณย่าโมนะคะ ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเดินหาคุณยายก่อนนะคะ นะคะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าเราอยู่โคราชมาตั้ง ห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ ก็งานแบบนี้ไม่ค่อยได้มีโอกาสนะคะ น้อยมากนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยแหละเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เป็น เทศกาลไหนก็ตามนะ ขอให้เราเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็คิดเสมอว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะดีขึ้นจริง ๆ อย่างที่เราพูดด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ
ยิ้มบ่อยๆเวลามันมันท้อมันเหนื่อยยิ้ม